สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ เจอกันเรื่อยๆมาบ่อยๆพบปะสนทนากันในรูปแบบของ ความเชื่อความศรัทธา เฉพาะกลุ่มเฉพาะคน นะครับ เช่นเคยนะครับองค์นี้พระยมหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆังเป็นพระในยุคปลาย เป็นพระในยุคปลายนะครับโบราณท่านก็บอกว่าเป็นบล็อกพิมพ์ของช่างหลวงวิจารณ์เจรไนยเนื้อข้าวสุกเนื้อกล้วยสุกนะเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาเคยนำเอาองค์นี้มาลงไว้แล้วนะครับเมื่อหลายเดือนก่อน เข้าไปอ่าน คอมเมนต์นะครับเนื่องจากว่า วันหยุดพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ก็เลยเข้าไปอ่านคอมเมนต์เจอ คลิปเก่าๆก็เลยนำมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถามว่าเนื้อข้าวสุกเนี่ยเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาในคลิปนั้นพ่อใหญ่มหาเคยเล่าไว้แล้วนะครับ เพื่อนๆที่สนใจ หรือว่าคอพระเครื่องพระสมเด็จพระเนื้อดิน พระดินเผาทั้งหลายเนี่ย ต้องเคยอ่านเจอนะครับหรือไม่ก็เสิร์ชหาเจอคำว่าเนื้อข้าวสุกนะครับ บาง ครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าเจ้าพระคุณสมเด็จท่านฉันข้าวนะครับฉันข้าวคำไหนอร่อยท่านก็ คายออกมานะเพื่อที่จะมาเป็น เรียกว่าเป็น เชื้อ หรือว่าเป็น ตัว ให้พิจารณาว่า คำข้าวคำนี้ ฉันแล้วรู้สึกว่าอร่อยแต่ท่านไม่ติดใน หวานมันเค็มเปรี้ยว รสเลิศต่างๆพระอริยสงฆ์พระเกจิอาจารย์ท่านจะไม่ยึดติดในตรงนั้นนะครับเพื่อนๆเวลาท่านฉันข้าวท่านจะรู้ว่า ตรงไหนหวานตรงไหนเค็มตรงไหนมันตรงไหนเปรี้ยว เคี้ยวทุกขณะจิตก็ให้มีจิตไปสัมผัสณจุดที่ท่านรู้สึกว่าอร่อย หวานมันเค็มเปรี้ยวรสท่านก็จะรู้ตรงนั้น แล้วเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็จะนำออกมาบางส่วนเพื่อที่จะเป็นเชื้อนะครับเอาแบบนั้นอันนี้เป็นไปได้ แต่ถ้าจะให้ท่านคายออกมาทั้งคำคงจะเป็นผิดวิสัยของพระอริยสงฆ์พระอริยบุคคลในการฉันอาหารประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือกล้วยนะเพื่อนๆกล้วย นี่มีมาในตำนานเหมือนกันนะครูบาอาจารย์แล้วท่านก็เคยกล่าวถึงกล้วยสุกเนี่ย ปกติกล้วยสุกเขาจะมียางนะยางกล้วยกล้วยทุกชนิดกล้วยป่ากล้วยเขากล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยเล็บมือนางสารพัดกล้วยเนี่ย ก็จะมียางกล้วยนะเพื่อนๆสุกเนี่ยก็จะมียางเหมือนกันยิ่งเอามาบดตำโขลกให้ละเอียดกับมวลสารชนิดต่างๆเนี่ย ยิ่งหนึกนุ่มแน่นแกร่งเลยนะ รายละเอียดพ่อใหญ่มหาได้กล่าวไว้ ในคลิปนั้นแล้วนะถ้าพ่อใหญ่มหาจะย้อนไปก็จะเป็นการซ้ำข้อความเดิม เพื่อนๆลองเข้าไปเสิร์ชหาดูนะครับ ดังนั้น ถ้าเราไปเจอพระที่ท่านบอกว่าเนื้อข้าวสุกนี่ก็ให้รู้สึกประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ข้าวที่ท่านบิณฑบาตมาเนี่ยเยอะในยุคนั้นนะ พระเณรก็ไปตากไว้นะเพื่อนๆตากไว้ พอตากแล้วเนี่ยเพื่อที่จะเอาไป ฉันวันต่อไปเพื่อที่จะเอาไปหุงต้มหรือว่าเอาไปทานในขณะเดินธุดงค์นะพระท่านจะนิยมเอาข้าวตากเนี่ยนะ ข้าวตากแห้งเนี่ยใส่ เบาด้วยไม่หนักนะใส่ย่ามไปหรือว่าใส่ภาชนะไป เพื่อที่จะเอาไปฉันในขณะเดินธุดงค์แต่ถ้าขณะตากเนี่ยตรงไหนที่ขึ้นเชื้อรานะเพื่อนๆนะ จะมีข้าวบางกลุ่มบางเม็ดถือความชื้นถูกความอับหน่อยก็จะขึ้นเชื้อราเชื้อราแรกๆก็จะเป็นสีเหลืองแล้วก็ชมพูนิดๆนานเข้าก็จะเป็นสีดำนะท่านก็จะเอาพวกนั้นแหละมาตำโขลกสับบดละเอียดให้เป็น มวลสารนะไม่ถึงกับเอาไป โยนให้นกให้สุนัขหรือว่าให้ปวกมดกิน นะท่านก็จะเอามาโขลกสับบดให้ละเอียดบางองค์เห็นเม็ดสารเลยนะเป็นเม็ดข้าวสารเป็นเม็ดข้าวเลยนะเพื่อนๆเห็นมวลสารเลยนะ ว่าเป็นเม็ดข้าว นะอันคือนี้คือเล่าสู่กันฟังว่า มีจริงนะเพื่อนๆอย่างองค์นี้คลาสสิกองค์นี้เคยเป็น รูปแบบนี้นะลักษณะนี้พิมพ์ทรงนี้เนื้อหาอย่างเงี้ย หนาบางขนาด ยาวสั้นเนี่ยตรงกับ พระ สมเด็จคนดังเลยนะเพื่อนๆคนดังคนนั้นก็มีเพื่อน สมาชิกของพระมหานี่ตอบถูกด้วยนะพระมหาทายใครว่า คือใครนะองค์เนี้ยเป็นใคร FC ท่านนั้นก็ทายถูกว่าเป็นของคนนี้ นะท่านเป็น อดีต นายตำรวจอดีต ผู้นำของ ตำรวจไทยเลยนะ ตอนนี้ท่านก็เข้าสู่สภาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ เป็นองค์ที่สวยงามมากนะองค์นี้ แล้วก็ถูกต้องตามตำรานะเพื่อนๆเราเบื้องต้นเรามาดูก่อนนะว่า ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่าที่เราเห็นเป็นรูปทรงนี้ เหมือนเป็นการแตกลายสังคโลกด้วยนะเพื่อนๆลักษณะการแตกลายสังคโลกอะนะครับ เหมือนมากเลยนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังองค์ที่แตกลายสังคโลกนี่โอ้โหเนื้อเขานี่ จะมันวาวเหมือนชามกระเบื้องเผาเลยนะเพื่อนๆเหมือนเลย เหมือนชามกระเบื้องเผาเลยนะ มันวาวใสเลยนะ องค์นี้ด้านหน้านี่แตกลายสังโลกด้านหลังไม่เป็นไรนะไม่แตกนะเพื่อนๆเนี่ย ดูซอกแขนดูไหล่ตกดูพระโอละนี่ดูเขาเป็นธรรมชาติหมดนะเพื่อนๆดูเนื้อซุ้มระฆังด้านในนี่โอ้โหยุบย่นหดเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยายนะ องค์นี้ แล้วก็ที่ สำคัญนะเพื่อนๆองค์นี้ เนื้อด้านในซุ้มระฆังเนี่ยเนื้อด้านในซุ้มระฆังเนี่ยเขาจะต่ำกว่าเนื้อด้านนอกซุ้มระฆังนะ ที่สำคัญจะให้เพื่อนๆได้ดูว่าเวลาพ่อใหญ่มหาพิสูจน์พระหรือว่าให้เพื่อนๆได้ดูนะ จะเอาแม่เหล็ก มา ดูนะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ คิดว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะเพื่อนๆไม่เสมอไปนะ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะ แต่สำหรับพ่อใหญ่มหาเนี่ย เป็นองค์ประกอบหนึ่งในการพิจารณานะ ให้เรามาดูไปพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่าเอาแม่เหล็กมาดูดนะไม่ถึงกับท่านไม่ถึงกับกระโดดใส่นะเพื่อนๆแค่โน้มเอียงมาพองามก็รู้ว่า มีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะเพื่อนๆนะ ครูบาอาจารย์บางท่านก็ทำกันอยู่เป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งนะ เพราะว่า เอาน้ำขมิ้นลงเนี่ยพ่อใหญ่มหาก็ทำนะเพื่อนๆเจาะพระ สแกนหามวลสารตรวจสอบหาอายุพ่อใหญ่มหาก็ทำ เพื่อความสบายใจของตัวเรานะ ในการเก็บสะสมเฉพาะตัว เพื่อนๆดูเรามาดูว่า โน้มเอียงมาพองามนะครับเพื่อนๆไม่ถึงกับกระโดดใส่นะครับ เราดู ด้านหน้า ด้านหลังดูให้ครบนะ เพื่อนๆถ้าด้านหน้าไม่เจอแล้วก็มาด้านหลังอย่างองค์เนี้ย ใครจะคิดนะครับใครจะคิดว่า แม่เหล็กดูดติดนะครับ เพื่อนๆคงไม่ต้องไปคิดว่า มีเหล็กอยู่ด้านในนะ เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าเหล็กน้ำพี้เหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวงเพชรหน้าทั่งเนี่ย แต่ว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์นะเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะเห็นไหมเพื่อนๆโน้มเอียงมาพองาม ดูอีกรอบนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็น ดูด้านหน้าบ้างนะครับด้านหน้ามีไหมเมื่อด้านหลังสัมผัสแม่เหล็กได้ ดูด้านหน้าท่านจะเป็นยังไงนะครับ ด้านหน้าก็มีนะเพื่อนๆ ให้เราคิดว่าเนี่ยเป็นองค์ประกอบหนึ่งนะเพื่อนๆเราก็อย่าไป คือ พ่อใหญ่มหาในมวลสาร ความเก่าความเป็นธรรมชาติมาอันดับหนึ่งพิมพ์เนี่ยมาอันดับสุดท้ายนะเพื่อนๆดูอีกรอบนะครับ ด้านหน้าก็มีนะเพื่อนๆด้านหน้าก็ มีพลัง เนี่ยด้านหลังเนี่ยเป็น หลังกระดานนะอย่างเงี้ย เป็นหลังกระดานเพื่อนๆดูสิครับดูรอยปริแยกของเขาเห็นไหมครับคลาสสิกไหมครับเนี่ย นี่ปริแยกนะ แล้วขอบข้างเขาก็เป็นแบบปริแยกออกเห็นไหมเพื่อนๆนี่ คือขอบข้างเขาจะไม่เป็นคมสันคมเลยทีเดียวก็จะเป็นมนๆทื่อๆอย่างเงี้ย แล้วก็หลังกระดาน หลังเปลือกไม้อะเวลาท่านเรียกนี่นะครับหลังเปลือกไม้หรือหลังกระดาน เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เนื้อเขาจะขาวโพลนเหมือนกับโพกแป้งมาผงแป้งโรยพิมพ์มาเพื่อนๆเห็นไหมครับ ความเป็นธรรมชาติเป็นร่อง นี่ ดูด้านข้างเขานะเพื่อนๆนี่ด้านข้าง แล้วก็องค์นี้นะครับ เวลาเราดูอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับด้านในซุ้มระฆังนี่เขาจะ ต่ำกว่าเนื้อด้านนอกซุ้มระฆัง เป็นพระที่แบบ ถ้าดูพิมพ์บางท่านบอกว่าผิดพิมพ์นะเพื่อนๆถ้า ในยุคปัจจุบันนี้ถ้าเป็น ของคนที่เขาซื้อหาขายเขาก็ว่าผิดพิมพ์ นะพิมพ์ไม่สวยพิมพ์ไม่ถูกต้องตามระเบียบแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่พูดเรื่องพิมพ์กันแล้วนะเพื่อนๆ ถ้าใครพูดเรื่องพิมพ์เนี่ยถือว่าเชยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะพูดกันถึงความเก่าความเป็นธรรมชาติมวลสารนะเพื่อนๆนะ จะให้เพื่อนๆได้เห็นว่า ด้านในพระเป็นยังไงนะเราไปดูไปพร้อมกันนะเพื่อนๆ ให้คิดว่าเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเราจะเจอได้ง่ายๆนะครับถ้าเราไม่ดูไม่สัมผัสแล้วก็ไม่พิจารณา จริงๆนะเพื่อนๆเราดูไปพร้อมกันนะครับ เราศึกษาพระสมเด็จเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ต้องว่า ไม่เหมือนของคือเราไม่ต้องไปสรุปแล้วก็ไม่ต้อง ไปเปรียบกับคนอื่นนะเพื่อนๆเข้าใจไหมครับคือเราไม่ต้องเอาพระเราไปเปรียบกับองค์เซียนองค์ดังองค์เทพ หรือว่าทำเนียบพระสมเด็จที่เราเห็นในสื่อนะเพื่อนๆ เข้าใจง่ายๆก็คือที่เราเห็นของคนนั้นคนนี้ เซียนนั้นเซียนนี้แบบโอ้โหแบบ50 ล้านอย่างเงี้ย50 ล้าน100 ล้านอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเอาไปเปรียบอย่างนั้น เราดูแบบของเรานี่แหละดูแบบ ตามตำราที่มีตำนานจารึกไว้ชัดเจนนะ ให้เราดูแบบนั้นอย่างองค์นี้ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ความฉ่ำของท่านนะ เนี่ยที่พระยมหาบอกว่าดูด้านในซุ้มระฆังเขาก็จะมาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ด้านในท่าน เนี่ย พระยมหาจะดูด้านในซุ้มระฆังเนี่ยดูความงามของเขานะครับม้วน เห็นไหมครับเนี่ยม้วนเข้ามา ปริออก ม้วนเข้ามาแล้วก็ปริออกเงี้ยนะเพื่อนๆ เนี่ยความฉ่ำของเขาเพื่อนๆเห็นไหมครับที่เป็นลักษณะเหมือนคราบน้ำมันตังอิ้ว แล้วก็แตกลายสังโลกเขาก็จะแตกอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แล้วก็ เราก็จะเห็นปลายพระบาทนะเพื่อนๆปลายพระบาทท่านเนี่ย ถ้าเราวัดครูบาอาจารย์ท่านให้สังเกตนะนี่วัดดูอย่างนี้นะครับ จะตรงกับข้อศอก ปลายพระบาทนี่นะครับ ตรงกันอย่างนี้นะครับ เนื้อท่านจะมันวาวเหมือนกระเบื้องเผาเลยนะ แบบนี้นะครับ พระในยุคปลายเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นเม็ดแดงนะเพื่อนๆเม็ดแดงได้หมดไปตั้งแต่ยุคกลางๆแล้วนะครับ ดังนั้นนี่จะแก่ปูนเปลือกหอย แก่ปูนเปลือกหอยแก่ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิซึงเหนะครับถึงจะมีเม็ดแดงมาก็เม็ด2เม็ดนะ นี่คือด้านหน้านะครับ ดูด้านหลัง เนี่ยดูด้านหลังท่านนะครับ เนื้อข้าวสุกเนื้อกล้วยสุกนี่ ก็จะแน่นนะเพื่อนๆแน่นนุ่มเย็น จับนี่เหมือนกับจับน้ำแข็งเลยนะเพื่อนๆแปลกมากมหัศจรรย์นะ ดูรอยปริที่ พยมาบอกไหมรอยปริออกเนี่ย รอยปริออก เราลองมาดูแบบใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เพื่อนๆเห็นก้อนผงพุทธคุณไหมครับ เนี่ยก้อนผงพุทธคุณอย่างเงี้ย พระเจพระฝีมือพระโรงงานนี่คือเขาเลียนแบบคือเขาทำเหมือนไม่ได้ แบบธรรมชาตินะทำเหมือนทำเลียนแบบก็แบบแข็งๆไม่เนียนแต่ธรรมชาตินี่เขาจะเนียนเห็นไหมเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆเห็นรอยช้ำไหมครับ เนี่ยโบราณท่านว่ารอยช้ำนะ เนี่ย ช้ำเป็นจุดๆเนี่ยนี่แหละครับ เห็นรอยช้ำนี่ก็ ก้อนผงพุทธคุณเห็นไหมครับ เราเก็บผ้าตามตำราที่มีตำนานบอกเล่า ชี้ทางชัดเจนมันเป็นความสุขนะเพื่อนๆ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย เรามีพระสมเด็จของเราที่คอ เราเที่ยวเอาพระเราไปให้คนนู้นดูคนนั้นบอกคนนี้แนะเนี่ย มันเราจะรู้ได้ไงว่าคนนั้นเขามีองค์ความรู้เขาก็พูดไปเรื่อย นะ แต่ว่า เรามีองค์ความรู้ของเราเนี่ย นะ พ่อใหญ่มหาเนี่ย ศึกษามาเยอะนะครับประสบการณ์ก็มีเยอะในการ พบปะผู้คนที่อยู่ในแวดวงนี้นะ แล้วก็ศึกษาด้านประวัติศาสตร์โบราณคดี สอนนักศึกษาก็สอนประวัติศาสตร์โบราณคดีออกไปภาคสนามนี่ ไปขุดดูของเก่าเจาะหินพิสูจน์หินตรวจ ใบไม้ต้นไม้เนี่ย เราก็หลักวิชาการอยู่แล้วนะเพื่อนๆดูด้านข้างเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เพียงแค่ว่าพ่อใหญ่มหาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการนำเสนอพระเหมือนครูบาอาจารย์ ท่านอื่นๆนะ เพราะพ่อใหญ่มหาไม่ได้ขายพระไม่ได้ปล่อยพระนะ เพียงแค่ว่านำพระที่ตัวเองมีมาบอกเล่ามาแบบ วันหยุดแบบชอบนะ ชอบก็มาเล่าบอกกัน ดูด้านข้างเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ย เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ยเนี่ยคือความงามของท่านนะ นี่คือด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ หาที่ไหนได้เพื่อนๆดูสิครับนี่ เห็นไหมครับ เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างก็เหมือนกันเห็นไหมรอยปริออกรอยแตกออกเห็นไหมครับ งาม เนี่ยรอยปริออกรอยแตกออกนี่งามมากนะครับ เรามาดูด้านหน้า ด้านหน้าด้านข้างเห็นแล้วนี่ดูด้านหน้าดูองค์พระที่เพื่อนๆเนี่ย เป็นไงครับ เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเลยนะนี่คือพระพักตร์ท่านนะ เพื่อนๆดูสิครับ งดงาม เนี่ยดูพระอุระท่านสิครับเพื่อนๆดูแขน ดูลายเส้นดูรอยแตกลายสังคโลกนะครับ แล้วก็ ใต้ฐานท่านเนี่ย ซุ้มระฆัง เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ เนี่ยนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับคราบแคลไซต์ขึ้นรอบขอบเนี่ย ดูแล้วนี่ขนลุกขนพองเลยนะเพื่อนๆองค์เนี้ย เป็นองค์ที่พ่อใหญ่มหานี้ จัดให้เป็นองค์ประจำกายเลยนะครับองค์เนี้ย ใครจะมองใครจะพูดใครจะดูเป็นยังไงแต่ว่าเราเชื่อในหลักวิชาการเชื่อในองค์ความรู้เชื่อในประวัติศาสตร์เชื่อในที่มาเนี่ย ขึ้นคอเลยเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานะ เนี่ยความฉ่ำของท่าน เนี่ย พลังศักดิ์สิทธิ์พลังศรัทธาเกิดจากความเชื่อ นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมคลิปต่อไปนะจะเอามาให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ